นั่นน่ะรับรองไม่มีรั่ว
รับรองอันนี้ชัวร์ป้าบ
อ่ะ
10 กว่าแล้วก็ไวอยู่นะ
เร็วเร็วแป๊บเดียว-10แล้วอ่ะ
อืมไวมากเลย
ก็บอก R600 นี่มันเย็นเร็วกว่า4ไงแล้วมันแพงกว่าไง
เปิดเอาน้ำก่อนนะ
แล้วทำระบบก็ทำยากกว่าต้องให้จริงๆไม่มีความเป็นหลงเหลือ
แยกแยก
นั่นแหละลองดู
เปิดเอาน้ำก่อน เย็นไปแล้ว
เอาน้ำมาใส่มาทดลองเรียบร้อย
เท่ากับเสียน้ำยา2 ป๋องเลย
อืมดูประสบการณ์
ประสบการณ์สอนเราเองแหละ แมนไป
แต่ถ้าเปิดที่อุณหภูมิก็ลงมาอีก
ใช่อากาศข้างนอกเข้าไปแทน
อืม
ก็อากาศ
จาก -9ก็จะเหลือ-8อ่ะ
-8 9นะ
อากาศข้างนอกเข้าไปแทนมัน
-9
พัดลมมันก็บอกว่าเปิดบ่อยๆก็นั่นแหละบางทีบอกเด็กมึงจะเปิดพัดลมบ่อยกินไฟเว้ยพ่อแม่ด่าลูกกันอย่างนี้แหละ ลูกก็เปิดเอาเลยเปิดเลย นั่นแหละครับ เอาเลยนะปากนั่นน่ะไอ้แดงๆเดี๋ยวเอาลวดไปเติมเลยให้เต็มให้เต็มอะไรแหละ
เออท่านี้น่าจะดีสุดอะ
ยัดเข้าไปเลยลวดอ่ะยัดเข้าไปยัดเข้าไปเอาลวดด้วยลวดมันได้ละลายไปปิด ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปให้เต็ม
เต็มเต็มแล้ว
เต็มเลย เต็มยัง
เต็มแล้ว
เต็มแน่นะไม่ใช่ดันออกมาอีก เอาให้เต็ม
เต็มแน่
แล้วเต็มก็อยู่ถ้าไม่เต็มก็ด้วยอีกอ่ะ
เต็มคาราเบล
โอ้ขึ้นไวอยู่นะขึ้นไวนะจัน
ฮะ
จาก8เหลือ
เร็วเมื่อกี้จะ-10แล้ว-9.9แล้ว
10 ที่เปิดเอาน้ำ
เดี๋ยวก็ลบ
แช่แป๊บเดียวเองนะ
นะ
แช่ไปตอนอะไรนี่นี่ไง
บอกแล้วเนี่ย-10แล้วเย็นเย็นเร็วเย็น
เต็มเลย
เออทีหลังทำท่านี้
เร็ว
เออได้ท่านี้อะสงสัย
มันอยู่ที่เราแหละ
เราน่าจะได้ท่านี้แหละท่าอื่นไม่ผ่าน
แต่ ถ้าผมอ่ะแต่ถ้าผมบุกผมบีบแบนบีบให้แบนเลยแล้วก็เชื่อมปิดเลย
เออไม่ผ่านเออเออ
อันเนี้ย
และ
เรานี่ต้องเอาท่านี้
อันนี้อาจารย์เตรียมงานแล้ว
แสดงว่านี่บอร์ดไม่เสียใช่ไหม
ความร้อนยังไม่พอ
ก็ไม่พอเห็นไหมมันติดอยู่ด้านที่มันร้อนจัดด้านที่ไม่ร้อนเห็นไหม
น่าจะเป็นที่คอม มันไม่เดินแล้วมันตัดใช่ไหม
คราวที่แล้วเย็นเหมือนกันนี้แหละ
ต้องถามอาจารย์
นั่นแหละความร้อนฮะ
ใช่ไหมอาจารย์ คอมมันเสียเนี่ย ไม่น่าจะเสียหรอกมันจ่ายไฟอยู่
ปวดไม่น่าจะเสียเพราะว่า
ไม่น่าเสีย
ไฟเขียวหรือว่าไฟไอ้ความแรงของมันอ่ะยังปกติแล้ว
ไม่มีตัวไหนเลย ดูแล้ว
ลองแตะก่อนนะ
ถ้า มันก็มีแค่รีเลย์ต่อ อันนี้ก็ C นี่ก็
เพราะมันจ่ายอยู่จ่ายไฟอยู่
แต่ว่าที่มันไม่สั่งงานเพราะว่าอันนี้มันเสียคอมมันเสียมันเลยไม่สั่ง่งาน
ใช